แม่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ยดาบ ไม่ต้องเล่นหรอกอันนี้ของผู้ชาย
บา
แต่น้องเอวามันซื้อไปแล้ว
ของผู้ชายเหรอไปฉีดซื้อได้ไหมอ่ะไปฉีด
อันนี้ก็เพิ่นเอาไปไว้ในห้องนอนดาบ แล้วเพิ่นก็จะบอกให้พ่อกับแม่เพิ่นปิดไฟ
เปิดเปิดไฟใช่ไหมไม่มีไฟใช่ไหม
อืม อันนี้ต้องใส่ฐานให้เลย เพราะว่าจะได้ทดสอบไปเลย
นี่มันแมวสีฟ้าเลย
สีฟ้าหมดแล้วลูกเอ้ยหนูมาช้า
ไม่เป็นไรสีนี้ก็ไม่เป็นไรลูกมันไม่เลอะ
จะสีเดียวกันกับน้องอะไรนะน้องอะไรอยู่ข้างในบ้านฮะร้านยายแว่นที่เอารูปให้เบิ่งเมื่อกี้นะ
ฟ้าใสบ่
ซื้อซื้อฝาใสปะ
ฟ้าใส
อืม
ตัวเล็กๆกันบ่
เออเรียนห้องเดียวกันอยู่ปะ
ไม่ฟ้าใสเรียนฟินเด็กไม่ค่อยอยากให้เพื่อนเล่นโทรศัพท์นะส่วนมากจะซื้อของเล่นอะไรไปไว้ให้
อืม มันเหลือสองอันสุดท้ายอะนะอันนี้เนี่ย กินข้าว กินข้าว
ห้า
กระต่าย
ห้า
ลองพูดสิ ลองพูดชื่อตัวเองสิเรียกเรียกกระต่ายสิ
ห้า
ถ้าถ้าถ้าเลิกเล่นก็ปิดอย่างนี้นะลูกนะนี่นี่ปิดไว้เลย
อืมอืม
นี่มันพูดได้อะ
อืมไม่ยังพูดได้
อืม โอ้ยจะไปเล่นไลฟ์ลูกเอ้ยโทรศัพท์เล่นตัวนี้แหละของเล่นนี่ฐานถ้ามันอ่อนๆหน่อยก็ใส่ไปหนึ่งก้อนเดียวหนึ่งก้อนเดียว
ไม่จับ
เขียนลงไว้ด้วยนะพี่เอกเดี๋ยวหนูมาเคลียร์เอง
ไหนขอบคุณแม่หรือยัง ขอบคุณแม่ยังไงโอ้ย
ไปไปไป
bye bye
บ๊ายบ าย
bye bye จุ๊บจุ๊บอืมไป